สวัสดีครับพบกับช่องไทยมอญ Channel นะครับวันนี้ก็พามากินข้าวยามดึกกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นแกงมะเขือเทศ ไม่ใช่มะเขือเทศนะครับเป็นแกงมะเขือพม่านะครับ ก็ซื้อไว้นานมากเลยนะครับแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้กะว่าจะแกงนะครับแล้วก็ไม่ได้แกงสักทีนะครับ จนมีโอกาสได้แกงแล้วนะครับผ่านมาประมาณ ครึ่งเดือนกว่าเลยนะครับกว่าจะได้แกงมะเขือนี่ แล้วก็ได้เครื่องในไก่มาอีกแล้วนะครับวันนี้ยังกินเครื่องในไก่เหมือนเดิมนะครับ มาครับพี่ๆน้องๆกินข้าวกันครับ นี่นะครับเครื่องในไก่ เป็นเซตเลยนะครับ โอ้ มะเขือที่บ้านลูกจะใหญ่นะครับลูกใหญ่ๆแล้วก็ ยาวด้วยนะครับ ก็เคยเห็นลูกประมาณเท่านี้เลยนะครับมีลูกใหญ่ อยากกลับบ้านนะครับคิดถึงบ้าน ไม่ได้เจอหน้าพ่อแม่มา 5-6 ปีแล้วนะครับไม่รู้ว่าเป็นไงกันบ้าง เดี๋ยวประมาณนี้ก่อนนะครับวันนี้ก็กินมือเหมือนเดิมนะครับ ก่อนกินก็ต้องล้างมือทุกครั้งนะครับ โอเค ยังอร่อยอยู่นะครับมะเขือ เครื่องในไก่ราคาถูกนะครับก็เลยซื้อมานะครับ ช่วงนี้อะไรประหยัดได้ก็ต้องประหยัดนะครับ อร่อยครับ มะเขือออกหวานๆนะครับ อร่อยนะครับ มื้อนี้อร่อยมากๆเลยนะครับ เอาละครับก็ทานจบกันไปอีกหนึ่งมื้อนะครับ กับแกงมะเขือใส่เครื่องในไก่นะครับ วันนี้แกงอร่อยนะครับ ชมตัวเองนะครับ <laughs> แต่อร่อยจริงๆนะครับ วันนี้ยังไงก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ